นะนี่อาเบะนี่นายเป็นกระสือตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ลองไปดูดิอาเบะกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่ากำลังทำผู้ชายกำลังเมามันอยู่ เออฉันอยากรู้จังว่า อืมอาเบะอยากรู้จัง รู้จังว่าอาเบะ ได้ข่าวว่าอาเบะ อาเบะติดผู้ชาย จริงเปล่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่โอ้โหถึงถึงยังไม่เคยมีเลยเกลียด แล้วกูรีบไปแล้วกูรีบหนีด้วย อืมทำยังไงอาย อือฮึ ตอนนี้อาเบะยังไม่มา
ฉันขอตุยตูดเจ้าหน่อยตูดเจ้าหอมว่ะ
โอ้ขอตุยตูดด้วยแต่ไส้เนี่ยนะตุยตูดได้ โง่อะ อาเบะยังไม่เคยมีสมองเลย ปัญญาปัญญามีไหม
ฉันขอตุยตูดเจ้าหน่อยตูดเจ้าหอมว่ะ
ช่วงตุยจุดฆ่าได้มึงก็ลองตุยดูด้วย
ฉันขอตุยตูดเจ้าหน่อยตูดเจ้าหอมว่ะ
เดี๋ยว แน่จริงก็ทำให้กูได้ดิ ไปต่อรอบที่สองกันอยากรู้จักว่าใครเป็นกระจือไป